ต้องเขี่ยสถานเดียวครับน้องนัท ต้องเขี่ยสถานเดียวครับน้องนัท โอ้โหเขี่ยจริงๆฮะเล่นได้ปะเนี่ยเฮ้ยน้องนัทเล่นได้ครับผม
เล่นได้แต่ลงเปล่า
พอได้พอได้ครับพอได้อยู่
เล่นได้แต่ไม่ลง
โอ้โห ลง2 เม็ด ต้องเตะเท่านั้นนะครับน้องนัท โอ้โหยังนัท
แก้ตัว
เยี่ยมเลยครับผมตรงนี้ใช้ได้ครับผม เอาละฮะ เบาไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยังได้อยู่ครับ โอ้โหเยี่ยมตั้งแต่ช็อตที่เตะแล้วนะฮะเมื่อกี้ออกยังไงครับถึงเตะได้
ไซส์เยอะค่ะ
ซ้ายนะครับคิวตัวไหนเนี่ย โอ้โหคิวสวยด้วยนะฮะ